สวัสดีรอบสอง อัดคลิปเมื่อกี้หลุด โอเคมันจะบอกแค่ว่า อันนี้ผมซื้อมา20 15 15แล้วก็อันนี้ผมจะซื้อ15โอเคผมต้องการความเร็วสูงเพราะว่า ผมมันหลุดเมื่อกี้มันหลุดเลย คือผมพัฒนาจนสุดแล้วเรียกว่าด้านล่างเนี่ยเต็มที่แล้ว อัพ max แล้วด้านล่างอะ max แล้ว ตอนนี้ด้านล่าง max แล้วแล้วผมเพิ่งรู้ความจริงว่ามันมีชั้นสองโอ้ ผมเพิ่งรู้ว่ามันมีชั้นสองตอนนี้ผมมีเงินเยอะมากผมเพิ่งรู้ว่ามีชั้นสองแล้วก็ซื้อชั้นสองแล้วอัพตรงนี้ max หมดแล้วคือไปชั้นสองปุ๊บผมก็ซื้อตรงนี้มาแล้ว เพราะว่าตรงนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ปั๊มเงินนี่ปั๊มเงินให้เยอะมากก็ตอนนี้ได้60,000แล้วก็ตรงนี้ก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ก็มีโอ้เยอะจังวะ ดีดีดีโอเคดีดี มีผมยังไม่เก็บเพราะว่าผมเก็บเลยแล้วกัน โอเคผมจะตีบอสอันนี้แล้วนะคือความจริง ตีบอสอันนี้ให้5,000มาเลยบอส5,000ของข่อยมาเดี๋ยวนี้ แค่สองอันเนี้ยผมก็ผ่าน โอ้ยาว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 แน่ๆผ่านแล้ว เดี๋ยวมีบอสต่อไป Stone Golem Mimic แล้วก็ยังไม่มาอีกสองตัว ยังไม่มายังไงก็ดูยังไงก็มายังไม่มา โอเคผมมาต่อเลยก็ตรงนี้ก็15ขั้นต่อไป15เหมือนกันไม่ต้องถาม อะไรคะอะไรส่งใครมีอะไรมาวะ ขั้นต่อไปรถถังขนาดกลางรับประกันไม่มีรถถังขนาดใหญ่แน่ ผมดูตรงนี้แป๊บนะ เครื่องบินโอ้อะไรใครทำอะไร มันมีเฮลิคอปเตอร์อัปเกรดด้วยมันเปลี่ยนกล่องตรงนี้ด้วยนะเนี่ย มันเปลี่ยนด้วย คือถามว่าผมมีแต้มถ้าแต้มยิงเท่าไหร่แล้วก็ ดู มีอยู่หลายหมื่นอ่ะ ผมมาพัฒนานี้เลยเนี่ย คือผมเห็นอะไรลงไปอ่ะคือผมงงว่ามันคืออะไรวะน่ะ ผมกดรัวๆนะเนี่ยเอาจริง คือเมื่อกี้ก็มีอัดคลิปผมแพ้รอบนี้ผมแพ้แพ้ ไม่ต้องถามว่าทำอะไรต่อ ปั๊มต่อสิครับรออะไร Let's go RPG 15แล้วได้เวลารถถังขนาดกลาง ผมว่าคลิปนี้จะยาวแค่5นาที แล้วก็ ผม ว่าประมาณ5นาทีพอคลิปต่อไปก็คือผมจะเล่นจนจบเกมเลย7นาที50 7นาทีครึ่งแล้วกัน จะเล่นจนจบเกมเลย โอเคฟาร์มต่อยาวๆไม่รู้ว่าจะมีต่อได้รับประกันว่าทหารเยอะมีเยอะแน่นอน แต่ไม่รู้จะต่อยังไง โหแค่ตรงนี้ผมก็แบบผ่านอ่ะตรงเนี้ยผมก็เก่งกว่าแล้วอ่ะทหารผมอ่ะ อืม กูทำอะไรนะ เย้ มาดูกันรถถังขนาดกลาง ผมดูว่ารถถังของคุณนะ ขั้นต่อไปคือปืนกล แพงแน่ๆ 3,000 โอเคยาวแน่ๆเลยว่ะ ให้แต้มวันนี้มันก็ให้น้อยๆจะพาฟาร์มยังไงวะเนี่ย มาดูกันว่าผมจะได้แต้มจากด้านบนตรงนั้น เยอะแค่ไหน 1,500,000 โห 1,500,000 กูสบายแน่ แต่บอสตัวต่อไปไม่มา เหมือนเกมยังหยุดอยู่ตรงนี้นะ ไม่ต้องถามมาผมอัปเกรดขั้นต่อไปเลยกัน แต่ความจริงแล้วผมก็ปั๊มทหารแหละ เอาค้างเอาค้าง ต่อไปเป็นระเบิดมือ ดูแป๊บ มันเปลี่ยนจริงๆด้วยแฮะ โอเค ผมจะพัฒนาให้มัน15 15 15 15 15 15ให้หมด รับประกันว่าฟาร์มยาวแน่ๆอ๋อตอนนี้ผมน่าจะมีกำลังทหารงงโอ้โห มันงงเลยเหรอวะเกม อ๋อ 20,000 โอ้โห 20,000 ทหารเยอะไปเปล่าวะ ขนาดเกมยังเขียนเป็นงงๆอ่ะ นี่คือมันงง คืออะไรเนี่ย กูเห็นอะไรลงไปเนี่ย กูเห็นอะไรวะ ทำไมมองไม่เห็นอะไรเลย มองไม่รู้อะไร มองอะไรไม่รู้เรื่องเลย ผ่าน เรียบร้อย ตอนนี้เรียกง่ายว่า ผมจบตรงนี้แล้ว จบแล้ว จบแล้ว โอเค ผมไปดูกันด้านบน ดูอัปเกรดของด้านบนกัน ก็ต้องรออัปเดตต่อไปแล้วแหละ ซื้อตรงนี้ อะไรก็กินเงินไปเยอะมาก อ้าว จบเกมแล้ว เกมจบแล้ว ไม่มีต่อแล้ว เอา ซื้ออะไรต่อไม่ได้แล้ว เงินไร้ประโยชน์แล้ว อันละ 5,000 เรียบร้อย เหลือสุดท้ายก็คือผมจะ สุดท้ายก็เหลือแต่ตรงเนี้ย เหลือแต่อัปเกรดทหารพวกเนี้ย ใช่ เหลือแค่นี้จริงๆ มันไม่เหลืออะไรแล้ว มันไม่เหลืออะไรแล้ว เกมมันจบแล้วอะ ผมเล่นจบแล้ว ไม่ใช่กูเล่นจนจบเกมเลยเปล่าวะ ผมจะซื้อตรงนี้ 1.5 โอเค งั้นเป็นการจบคลิปเพียงเท่านี้ เป็น EP 2 และรออัปเดตต่อไป เพราะมันจบตรงนี้แล้ว เดี๋ยวผมจะมาฟาร์มทหารเอง โอเค ต่อไป บ๊ายบาย แล้วทุกคนคิดว่าเขาจะมากันตอนไหนวะ ไม่รู้เหมือนกัน โอเค จบคลิป ทุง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 